สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สุภูสุขคนครับผม อาพี่น้องมื้อนี้แม่เพชรก็ขึ้นฮอดพี่น้องนะพี่น้องโอ้เที่ยงแล้วคันได้ลงคลิปอยู่พี่น้องเฮ็ดลาบงัวตำเฮ็ดลาบงัวแบบตำกินเอาตั้งแต่เช้าเลยเนาะจนฮอดสิเข้าบ่ายแล้วคันได้ลงคลิปอยู่พี่น้องเลยกินฮอดพี่น้องแห้ง มาเวียกก็มีแนวมาเว้ากับพี่กับน้องคือเก่าล่ะตามสไตล์พี่น้อง อันนี้ก็สิมาเว้าเรียงอันนี้ให้พี่น้องฟัง อันนี้ก็ฝากถึง ผู้หญิงคนหนึ่งนะพี่น้อง อยู่เมืองนอกพุ่นละแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิหัวล้านในจักหน่อยเนาะ เพิ่นก็ทำซ่องคือกันนะพี่น้องคนเฮ็ดคลิปคือกันนี่แหละ แล้วก็สิฮักข่อยแล้วถามหาข่อยคู่มือคู่มือ ข่อยก็บ่เคยฝากถึงเราเพียเด้มีคลิปนี้แหละก็ขอฝากถึงเราหน่อยเด้อ เราสิสรรหาแต่ทุกอย่างมาใส่ข่อยนะพี่น้องข่อยก็ปกป้องตัวข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับน้องม่อนบ่ได้เกี่ยวกับน้องมะนาวบ่ได้เกี่ยวกับไผพี่น้อง อันนี้จากข่อยกับเล่าโดยตรงนะพี่น้องเด้อจากข่อยสู้เพิ่นจากเพิ่นสู้ข่อย เพิ่นเว้าหาข่อยซุมื้อซุมื้ออะไรก็ข่อยก็สิขอเว้าหาเพิ่นนะเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้ข่อยบ่ได้เป็นคนสิไป เว้าให้คนก่อนเนาะพี่น้อง ถ้ามีคนมาเว้าให้ข่อยข่อยก็บ่ตอบเพิ่นดอกพี่น้องเลย คืออย่างเพิ่นยกตัวอย่างไปเว้ากันเอาเป็นเอาเอาเป็นเอาตายเลยพี่น้องเว้ากันโอ้สนั่นเมืองเลย เรียงว่าข่อยขี้ที่พี่น้องเลย ขี้ที่มักม่วนพี่น้องเรียงเนี่ย พี่น้องจำได้ว่ามือข่อยตำ กุ้งสดตำบักหุ่งมือใส่พริกเจ็ดสิบเก้าในเห็นไหมพี่น้อง เพิ่นก็เว้ากันอย่างคักเลยพี่น้องไงเว้าในวงกว้างมันก็หลายผู้หลายคน ร้อยพอพันแม่เจ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่นอนเป็นสาธารณะเฮาก็บ่รู้ มันก็สามารถสร้างความเสื่อมเสียแก่เฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้เว้าภาพรวมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เว้าเฉพาะฝากถึง ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เมืองนอกนั่นล่ะ ซึ่งเพิ่นออกวันล้านเนี่ยล่ะพี่น้องไอ้อันนี้บ่ได้ว่าทุกคนเด้อพี่น้องเฉพาะเพิ่นคนเดียวเด้อพี่น้องคนที่เฮ็ดคลิปไว้ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามือนึงแล้วก็ฮ้องใส่กล้องหาข่อยคู่มือคู่มือ เอามื้อนี้ข่อยขอฮ้องขึ้นไปหาเราเนาะพี่น้องเนาะบ่ด่ามาบ่ได้ซีเรียสหยังเด้อพี่น้องม่วนๆเว้ากัน เพิ่นกลับไปเว้าว่า ถ้ามันรักหลานจริงนะ มันต้อง ตำแบบไม่เผ็ดอีกครกหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเลย อ่าหลานกินไม่ได้ก็บังคับกินจนขี้มูกแตก คือบังคับนะพี่น้องใส่คำว่าบังคับ ว่าผู้ข่อยบังคับให้เขากินน้ำกินบ่ได้ก็ต้องให้กิน ว่ามาอาศัยผู้ข่อยอยู่นะพี่น้องโอ้ยแบบนี้กัน บ่ไหวนะพี่น้อง ไปเฮ็ดคลิปเว้ากันขนาดนั้นก็บ่ไหวพี่น้องไง คอมเมนต์ก็สื่อถึง ในด้านบ่ดีเนาะบ่เพียงก็ต้องบอกให้พี่น้องฟัง ก็บ่ได้เครียดขมบ่ได้ด่ามาหยังดอกพี่น้องก็แค่อยากบอกให้เพิ่นเข้าใจ เรื่องจริงสิ่งที่แท้จริงมันเป็นไดเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามบ่เพจมาแต่ใดแต่ไรแต่ อยู่บ่กุ้งเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่ก็ ค่อยต่ำแปดสิบเมตรเก้าสิบเมตรร้อยเมตรจังได๋บ่ค่อยก็ต่ำกินแบบนี้มาแต่ใดพี่น้องคือเฮาสิถามกันก่อน สาวมนเพิ่นก็ถามลิลลี่ว่าอยู่แล้วว่ากินได้บ่ อ่ากันหน้าสาวต่ำทำเหนียวกินได้พี่น้องก็เฮ็ดม่วนๆเฮ็ดในคลิปม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะกุ้งก็ยังในตู้เย็นพี่น้องคันทำร้านอยากกินเนาะ อ่าให้ไอ้เป๋กินจนหมดเลยเผ็ดๆให้เป๋กินคนเดียวไปเลย คนอื่นกินไม่ได้ไม่ต้องกินเขาจะเสียท้องเสียไส้ เอาการเว้าแบบนี้เจ้าค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่ฮักเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าให้ไอ้เป๋กินคนเดียวถ้าเกิดข่อยเจ็บข่อยเป็นข่อยป่วย ซึ่งสิ่งที่ข่อยเฮ็ดเขาก็หาเงินมาเลี้ยงเขานะพี่น้อง สิ่งที่ข่อยเฮ็ดก็คือเอาเงินมาเลี้ยงกัน ข่อยกินคนเดียวแต่เงินได้มากก็มาซื้อกินนำกันเด้สมมติอันเกิดว่าข่อยป่วยไปไผสิหาเลี้ยงเขาล่ะพี่น้อง อ่าลองคิดอีกมุมหนึ่งคิดดีๆคนเราถ้ารักกันน่ะเวลาเก็บว่าเวลาป่วยเราก็ต้องเก็บด้วยกัน อ่าข่อยป่วยเพิ่นก็ต้องป่วยบ่สิอันนี้ถ้าว่าอยากให้ไผป่วยเราต้องเปรียบเทียบนะพี่น้อง เวลาข่อยล้มก็ต้องล้มนำกัน เวลาข่อยสุขก็ต้องสุขนำกัน เวลาข่อยทุกข์ก็ต้องทุกข์นำกัน บ่แม่นว่าให้ข่อยกินคนเดียวเก็บคนเดียวเขาโรงพยาบาลไปไผสิเป็นคนหาเงินบัดนี้พี่น้องว่า อืมคอมเมนต์ของเพิ่นนะพี่น้องเนาะอืมลองคิดเบิ่ง ถ้าเกิดบ่าวเพชรป่วยขึ้นมาอีหลีกับท่านหันนอนโรงพยาบาลนี่ ช่องสาวลาวบ่าวอีสานสิเดินไปในทิศทางใดล่ะพี่น้อง คิดถึงสาวมันก็เฮ็ดได้อยู่ แล้วก็เฮ็ดได้ของเราแต่ว่าทั้งที่เป็นหลอกโฆษณาโฆษณาที่ตัดต่อคลิปพ้องสิเฮ็ดคอนเทนต์แต่ละมื้อ เอาอีหลีจริงๆจังๆเนี่ยก็ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นน้องมนนะพี่น้องอันนี้ว่าความจริงเลย ความเป็นจริงมันบ่คือจังเฮาคิดพี่น้องเวลาเฮาโกรธกันเวียงกันกัน สมมุติเนาะเวลาโกรธกันปั๊บหนีไผหนีมันแต่ผลตามมามันสิเสียทั้งการทั้งงานทั้งเงินพี่น้อง อืมคือบ่าวเพชรหรือพระเพชรหรือสาวมนก็ตาม ถ้าสาวมนไข้ขึ้นมาปั๊บนอนโรงพยาบาลปุ๊บการทำคลิปของบ่าวเพชรเนี่ย บ่าวเพชรก็ยังได้อยู่เด้ อ่าข้อยก็ถ่ายแม่ของมนป่วยนะอ่าข้อยก็ได้คลิปคือเก่าอันสไตล์ของข่อยนะข้อยก็มาสามารถเฮ็ดเป็นคลิปลงช่องก็ได้คือเก่าแต่ก็แม่นข่อยป่วยปั๊บขึ้นมา อ่าสาวมนก็สิไปถ่ายข่อยปั๊บ อ่าแล้วก็ต้องเฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิโทรแม่ญาติทางบ้าน หาแม่หาน้องลงโฆษณาโฆษณาให้กูแหน่เฮ็ดหยังให้กูแหน่ว่านางก็บ่คันได้เป็นคันได้เก่งพี่น้อง อืมทางลาวมันก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ อืมแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็คิดว่ามีผัวอยู่นะพี่น้องอันนี้เขายกตัวอย่างเด้อพี่น้อง อ่าก็สิไปยากแต่ทางพุ่นทางลาว อ่านั่นจี้ล่ะอันนี้ว่าเป็นยกตัวอย่างก็คือเรากินตำบักหุ่ง ไทยคอยกินคนเดียวสมมติว่าข่อยป่วยแล้วไปที่เลี้ยงเขาวันนี้ซุ่มตีบ่ได้กินนะเนาะพี่น้อง เนาะอันนี้คือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน อืมแต่แต่ว่ากุ้งเนี่ยเขาก็จงไว้อยู่แล้วแม่นลี่บ่ได้กินอยากตอนไหนก็ไปเอาในตู้ไปต้มไปป่น เอาไปกี้กินเนี่ยไปเฮ็ดกินกินข้างในก็แล้วแต่แต่ละคนมันบ่ล่ะอืม อยากกินตำบ่เผ็ดบักฮุ่งก็ยัง อืมเอาไปตามกินตามกินเรื่องใดย่ำใดก็ได้แต่เฮาเฮ็ดคอนเทนต์จะต้องเข้าใจว่าคอนเทนต์ตำเผ็ดๆกินกันแล้วลุมกินช่วยกันให้พี่น้องสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะเอายกไปคอมเมนต์นี้เนาะพี่น้อง วันนี้เลี้ยงบ่าวข้อวันนี้เอาบ่ได้เว้าเลี้ยงหยังดอกก็เว้าเลี้ยงในครอบครัวเฮานี่ล่ะพี่น้องเออ เว้าเลี้ยงครอบครัวเฮาตอบคนที่ทำคลิปเว้าใส่ครอบครัวเฮาเด้อพี่น้องต้องเข้าใจนะคอนเทนต์คลิปนี้พี่น้อง เว้าเลี้ยงครอบครัวข่อยตอบคอมเมนต์ คนอยู่เมืองนอกที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเว้าใส่ครอบครัวข่อยนะพี่น้องเนาะซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับคนอื่น เฉพาะเจาะจง ที่ข่อยฝากถึงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาฮอดใจเรานี่ฮอดเลี้ยงมาเบ้าคอเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเบ้าคอเนี่ยครับมื้อนั้นครับเหล้าก็กินน้ำมันเหล้ากับกินเหล้าเนาะ แล้วก็คนกินเหล้ามันก็ลิ้นบาง ลิ้นบางก็กินเผ็ดบ่ได้ครับผู้ใดกินเหล้าก็สิเข้าใจเนาะพี่น้องร้านก็เลยบอกว่าข่อยสิซอยผู้เจ้าเฮ็ดซอยผู้เจ้าต่ำซอยแกกุ้งถ้าข่อยกินบ่ได้เด้อเผ็ดบอกกันตอนนั้นแล้ว บัดท้ายคลิปออกมาปั๊บปล่อยคลิปออกไปก็มีมาแล้วบัดนี้ อ่าส่วนบ่าวข้อนี่ก็ไม่ให้กินเลย เพราะว่าสาวมนโกรธบ่าวข้อตั้งแต่วันที่เอากล่องข้าวไปไว้ตรงนม ถ้าบ่าวข้อจะจกกล่องข้าวก็ไปโดนนมก่อนนะพี่น้องก็เลยด่าบ่าวข้อไม่ให้บ่าวข้อมาเข้าคลิปนี้ด้วย เพราะว่าโกรธที่วันนั้นไป ไปซ่อนกล่องข้าวนะพี่น้องเนาะเลี้ยงมันก็เป็นมาได้พัวพันกันมา กับว่าน้องม่นนี่เครียดให้บ่าวข้อ ก็เลยบ่ให้กินน้ำเลยบาน อ่าเป็นจังซั่นมันเนาะ
โอ้ย
เออเรื่องเล่ามันเนาะเข้าใจว่า
ปวดหัวสุดเด้สร้างเรื่อง
เออ เออ ตั้งเลี้ยงมาเป็นตัวเป็นตาคือยังนี่
เออ
ข่อยก็เลยต้องเว้าให้พี่น้องฟังเออข่อยอาจสิเว้าส่งคือตลกแน่เด้อพี่น้องแต่มันเป็นเรื่องจริง อ่าเว้ามาว่าสาวมนนี่โกรธบ่าวข้อว่า เอฟ ซี มาด่าสาวมนว่าเลี้ยงจกของเขาซ่อนของเขามาคลิปนี้เครียดบ่อยหลานเขาวันนี้เว้าของสันได้แม่วันนี้ บ่อยกินเลย บาดนี้คลิปหลังจากนั้นมาอีกให้เขาเพราะว่าบ่าวเพชรไปขอร้องคนนี้แม่เป็นเรื่องเป็นเล่าคนนี้วันนี้ บ่าวเพชรไปขอสาวมนให้บ่าวข้อเขากล่องน้ำเนี่ย <laughs> บอกไปบ่าวเพชรก็ต้องง้อยฟังเอาเป็นว่าโอ้ยบอกไปทัวสั่งเรื่องแต่งเล่าไปทั่วทีบทั่วแดนอะไรพี่น้องเอ้ย แจ๊กเกียร์ข่อยเฮ็ดแบบใดเนาะก็มีอยู่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นผู้รักผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นบอกว่าโอ้ยอย่าสนใจนะบ่าวเพชรเอ้ยลูกหลานเอ้ยผู้เจ้าอย่าเสียหัวเสียประสาทนำ เอาเวลาผู้เจ้าไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดครับดีๆให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี ผู้เขาหนีที่จากผู้โตนะ เขาหนีจากผู้โตหมดเลยล่ะย่ามผู้โตมาสนใจครับมันคอมเมนต์บ่ดีเอามาบอกมาตอบ แต่ว่าบ่าวเพชรก็อยากให้จิตใต้สำนึกคนบึ้งของบ่าวเพชรเนี่ยอยากให้พี่น้องเข้าใจว่า ข้อยเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องอยู่ที่บอกมาแบบนั้นข้อยก็ขอบคุณในความรู้สึกดีๆของพระเจ้าเพื่อน แต่ว่าข้อยอยากให้ความรู้สึกของครอบครัวข้อยซื่อสู่พี่น้องเบิ่งว่า ครอบครัวพวกข่อยโดนกระทำคำว่าโดนกระทำคือหยังโดนกระทำคือสิ่งที่พวกข่อยบ่ได้เฮ็ดแต่เพิ่นเอาไปเว้า นี่มันเสียหายพี่น้องบัดนี้มันบ่มีผู้ใดมาปกป้องแทนพวกข่อย คนพันคนมันสิมีคนเข้าใจพวกข่อยอยู่สองร้อยสมมุติ อ่า คนบ่เข้าใจอีกก็สี่ร้อยแต่คนเพิ่นเบิ่งซื่อๆผู้ความบันเทิงอีกก็สองสามร้อยมันเป็นแบบนี้พี่น้อง อืมข่อยเลยอยากให้คนในพันคนนี่มาเข้าใจอีกส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ว่า ครอบครัวนี้เป็นหยังมันเป็นคือเขาว่าบ่โน่นนี่นั่น คันการตบมือข้างเดียวมันบ่ดังคือพี่น้องว่านะครับมุเจ้าว่าตบมือน้ำเพิ่นมันก็บ่ดังมันแม่นพี่น้อง แต่มันคนละกรณีคนละประโยชน์แต่สิ่งไหนเป็นเรื่องจริงบ่เป็นก็สิเงียบ แต่สิ่งไหนมันบ่แม่นแล้วครอบครัวก็โดนกระทบก็แค่พูดพี่น้องเอ้ยแค่พูดคุยให้พี่น้องฟัง
อืม มีการเงียบอีกทีเรื่องจริง
ฮะ
เงียบอีกทีเรื่องจริง
เรื่องจริงอันไหน
เราที่หนึ่งนะ
อ๋อ เออ
เราเรื่องโฉนดแน่
คือ ว่าว่าจังไหนล่ะ
เขาบอกว่าขายแล้วห้าแสนบาทดินหน้าบ้านเนี่ย
อ๋ออันนี้ว่าจักน้ำพี่น้อง <laughs>
ขายแล้วห้าแสนบาทมึงจะไปทำกับข้าวกินในต้นมะม่วงนะมันเป็นที่ของคนอื่นเขาแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็ทำเรื่องแบ่งที่ดินอยู่
เออ
อืม
เออแล้วแต่เพิ่น
บอกมันไปแน่ซื้อบาลาสิขายต่อ
เออ
ขายล้านห้าเอาบอก
อืมอันนี้ก็คนเฮาก็สักแต่สิ
บอกมาแน่พ่อใหญ่เพชร
บอกว่าจังไหน
แบ่งมาแล้วสิขายล้านห้าหน้าบ้านน่ะบอกมาแน่
เออได้ยินบ่พี่น้อง
เอาบอก
สาวมนต์ว่าสิเอาแล้วของเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดซื้อน้ำหาแสนนั่นเด้ มึงจะเอาข้อมูลที่ไหนมาถามมาแน่
มีคนที่มาซื้อ
กูบ่ขายดอกห้าแสนนั่นกูไม่ได้จนตอกว่านั่นเพราะกูจะขายเงินห้าแสนกูก็เจ้า
เออ อันนี้บ่เพชรบ่รู้นำเด้ออันนี้สาวมนต์นำมาบอกเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เออ
ขอกำลังบอกนี่สาวมนต์บอกมา
บอกมานำ
อืม
บอกแจ้งอยู่หัวเถิกนั่นแหละ
เออเอาอันสาวมนต์ว่ากันนี่ขายขายอยู่ร้านหาเด้อพี่น้องเด้อเออ อันนี้เขาก็บ่รู้นำดอกพี่น้องแล้วเขาก็ได้ยินสาวมนต์เว้าเมื่อกี้นี่
ถ้าจะเอากูแบ่งให้เลยที่ดินน่ะเอาเลยกูจะได้อยู่ใกล้ๆฟ้าตีนกูอยู่ใกล้ๆหน้าบ้านกูนี่
อืม เออคันเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านใส่เท่านั้นพี่น้อง
เออจะไม่ยิน
เออแม่นจังสิแม่นเนาะพี่น้องบ่เพชรก็บ่มีหยังสิเว้าหลาย เอาเป็นว่าคันมันมีคนซื้อกับเพิ่นมาอยู่มื้อใดก็แม่นล่ะพี่น้องคันบ่แม่นก็คือกันในแม่นเนาะพี่น้องเนาะเออ เพิ่นซื้อขี้ดินขี้ดอนเพิ่นก็ต้องมาเบิ่งมาแย่งมาเบิ่งมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่ะเนาะ
เออ แล้วจะมาปล่อยคนอยู่ละล่ะ
แม่นเพิ่นก็สิมาปล่อยข่อยอยู่ล่ะดอกพี่น้องเอาเพิ่นคิดแบบใดก็เฮาบริสุทธิ์ใจเอาแม่นไผเพิ่นคิดว่าแม่นเฮาสิบอกได้เพิ่นก็เสียว่าแม่น เอาเป็นว่าคันมื้อใดเพิ่นมาสร้างมาแปลงในก็ก็คือแม่นเนาะพี่น้องถ้ามื้อใดบ่เห็นข่อยยังใส่ชีวิตข่อยอยู่จังซี่ก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าข่อยแล้วมันดินข่อยเนาะพี่น้องเนาะแม่นเนาะแม่
แม่
เออเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ